สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้ยามมื้อเช้า อยู่ที่วัดโนนสวรรค์
ว้าวดีใจจัง มันไม่ล็อกคอ ไปลักรถเด้อ
เหตุที่เมื่อคืนเลิกตั้งแต่ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสี่สิบแปดนาทีครับพี่น้องครับ ตามที่เบิ่งเวลาเด้เพราะว่า ฝนตกบ่เซาจักเทื่อ เจ้าภาพก็เลย สั่งเลิกเลย นี่เหตุ เหตุที่ ยกเลิกก็คือ ฝนตกพี่น้อง
พ่อออกมาก่อนก็ได้มันจังแรงไง
ฝนตกบ่สามารถที่แสดงได้ ออกได้ดอกว่าเป็นดินทราย ดินทรายมันแกนอยู่ อันนี้คืออยู่เพชรบูรณ์แล้วโอ้ยเดี๋ยวนั่งไห้ล้น
โอ้หล่นหล่นหล่น
เอออันดินมันติดตีนคนนั่น ท้องฟ้ายังเป็นขั้วนัวอยู่พี่น้อง โคตรโพแฮง ฝน บ้านเขาเจ้ามาดีคักแน่แต่
ก็น่าจะสิว่าจังได๋มื้อนี้
เออแม่นเพิ่นว่าพายุเข้า
พายุเข้า
จนฮอดสามสิบเอ็ด
ตกทุกมื้อเด้อกรุงเทพ
แม่น ได้เวลามาตกแล้วดิ
หกโมงทุ่มนึงจ้า
แม่นแม่น
แก้ว
เราต้องฟ้าวเล่นแต่เว้นน่ะ
เป็นแต่มื้อนี้กว่าสิไปฮอด เกือบสามร้อยโลเด้
สองร้อยเท่าไหร่สองร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบ
บ่แม่นแม่น จะมีแนวโน้มสิเล่นแต่เว้นในมื้อนี้ มื้อนี้สิได้ตากของแซวซ่า เป็นพวก ได้ตากของแซวซ่ามันเปียก <laughs> รถบัสเฮา แล่นได้สองร้อยบ่
มื้อนี้บ่
นะ <laughs> บอกความเร็วความเร็ว ความเร็วความเร็ว
ได้อยู่นะ
อืม
จวดอย่างเดียว ใส่ปีกเขาไปหันมาจน
เฮ้ย ซุปปีเขาเล่นบ่
แม่นสูบปีก
หอไปคือเครื่องบิน
เพราะว่ามันเป็นนี่
ปูนปูนปูน
มันเป็นปูนนี่นี่
ถนนแล้วนี่
เออ
ถนนเขาว่าแบบ
คุณแล้วพี่น้องเฮาที่หาพัน เครื่องปั่นมาอยู่กลางเดือน
บ่เป็นหยังเราว่าดินทราย ดินทรายบ่เป็นหยัง มันเป็นดินทรายมันบ่เป็นหยัง
บ่รู้ผู้เอาติพ่อ
มันแก่นนี่เด้ใส่ฮะ
แกนความหมายนอนผมน้ำเบิดมือเบิดคืน
เออมันดูด มันดูดมาก
ถ้าดินคือยังอยู่เพชรบูรณ์ไม่ค่อยคิดยากนำ ผมแต่รถหกล้อแล่นเหยียบจั่งซั้นน่ะ
ต่อมาก่อน
เอาลองแซมเปิลมึงนะยัน แซมเปิลมึงก่อนหมู่ดูมันออกได้บ่
บ่คือไผนี่ พี่ความว่าเกียก ก็เดินนานรถไป
พอรถสามคันนี่สิพุ่งอย่างแรงเลย
เป็นยังว่าดีให้ดี
พายุเขาไอ้หม
ก็ซุ่มบ่ขึ้น หกทุ่มเลยวะ
ได้นะ
หมายถึงว่าเลิกบ่
เลิก
ตีสอง
หนึ่งเหมือนตีหนึ่งสี่สิบแปดนาที
เออเกิด
ตามเวลา
อ๋อ
กำลังดีอยู่ดอกกันนะ
คนมันก็คนก็บ่ทันได้หนีปานใด
ก็อยากกันได้เบิ่งหมอลำอยู่คั่น
อืม ใครอยากก็คงจะอยู่ฝนตกแห้ง
อืมมันมันแห้งขึ้นแห้งขึ้น
อืม
เห็นหมอลำอยู่ปกติ
อืม
เราเลิกหก
ก็เลย
เจ้า
ทุ่มกว่า
ไปจากประกาศเขาเจ้าก็เลยย่างไป
ภาพ เจ้าภาพ
เดินนายรถไปก่อนแต่พอที่รถสิออกว่าแต่ถอยจังได
เดินหน้าไปพุ่น
เดินหน้าไปนั่นเดินหน้าไปจอดที่เสาไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งรับกัน
ไปอยู่เสาไฟก็ได้ โอ้ก่อยก่อนนี่คืองามตัว
คายออกคายออก
อืม
มันยอมให้ตัดเลยเนาะ
ว่า โอ้ยหายากเด้ออ้อยดำเนี่ย
เออ
โอ้ยเขาก็บอกว่าผู้ทางทางอีสานใต้
อืม
ไฟดำเนาะ
แม่น
เออเขาที่ไหวผู้เขาที่อย่างเนาะ
หายากเด้
ที่กับ
ขอพิธีกรรมต่างๆน้ำสานี่ก็น้ำใสดีเว้ย
โอ้ยงานแรกเด้ งานแรกที่เฮามาเล่น
อืม
สาโนดา
แม่น
เพิ่นบ่ตกแล้วเพิ่นตกอยู่ เพิ่นได้ไว้พี่น้องลอยกระทง
บ่ได้เสียงเขียดฮ้อง
ตัวใหญ่การใส่เราสิไปปิดวงอย่างเดียวเด้เดี๋ยวนี้
บ่ได้ ผิดอัน ลำพูนโซ่บ่ โอ้
มื้ออื่นนี่แหล้ว
ไปไป เข้าสามมื้อนี้สามสิบเนาะ สามสิบเอ็ดเนาะ
ช่วงแรกก็ถือเลขก่อนเออ
เออเออ ได้ตัวใดงวดนี้
มักเจ็ดเก้าสอง
อืม เฮาเลขที่บ้านติ
ฮะ
เลขที่บ้านบ่
เป็นกำลังใจครับพี่น้อง
อืม
บรรยากาศเก็บของ
ซ้ำกับหมอลำเลิกใหม่ๆล่ะ ฝนตกเขาเจ้าก็นอนเฉยอยู่เนี่ย <laughs> แจ้งแล้วยัง <laughs> ได้จักก่อนบ่ <laughs> ได้จักก่อน
โอ้ยติดบ่สวดสวดเว้ยโอ้ย
<laughs> สวดสวดพี่น้องสวดสวดจบเกมแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอาขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อนะครับ นี่คือบรรยากาศเก็บของ ยามมื้อเช้าของทีมงาน เมื่อคืนเลิกตั้งแต่ตีหนึ่งสี่สิบแปดนาทีครับพี่น้องครับว่าฝนตกตกบ่เซาเลย จนสอดเช้ามับเลย คักคักคัก อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับ